เอาแม่ เลยเลยเลยโอ้โอ้ แม่โอ้ ไม่ธรรมดาอีกแล้วครับท่าน นี่มนต์เสน่ห์ของเพลาเดียวเวลาถอยนี่สากินกินนะ เอา เชาะลูกพี่เชาะ เชาะลูกพี่ กีดทางไปหน้าฮะ พวด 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 ไป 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 แม่ไม่ตีงฮะ แม่ผิดเหลี่ยม พวดมา พวดมาเลยอาจารย์ ออกแน่ทีนี้เดี๋ยวข้ามไปฝั่งนู้นก่อนครับแกบอก เอา โยกหากได้แล้วเพิ่นว่านะจะบ่ยั่งเหรอครับ เอาขวมย่อยมาแล้ว โอ้บ้าบักยางเฝ้าคือกันเว้ย เอา เฮ็ดเข้าไปลูกพี่ เฮ็ดเข้าไป เฮ็ดเข้าไปลูกพี่ เฮ็ดเข้าไป แม่เอา ไม่ออกให้มันรู้ไปเอาโอ้ โอ้ย จังหวะต่ำเมื่อยซ้ำจังหวะถอยครับ โอ้ ไม่โอ้ โอ้ย โอ้โห โอ้ โอ้โหดแท้ลูกพี่เอ้ย แม่ เดินหน้าก็ ว่าบืนแล้วถอยหลังนี่บืนกว่าท่านนี่ เอา ลุยไปเลยฮะ เอาบูไหม แม่น่าจะมี EP 2นะ เอาไว้เจอ EP 2ฮะ